นะครับอุ้ย ถ้ามันรับสารภาพก็ดีนะเราจะได้ไปต่อปปง จริงๆอันนี้ผมพูดให้ฟังนะพี่ในนิทานเรื่องนี้ครับนะย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวนะครับใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง คือตอนนี้อีดำมันจะไม่รับสารภาพเพราะว่ามันกลัวจะไปต่อปปง ส่วนไอ้เกิบเนี่ยมันให้รับสารภาพ นะครับมันให้รับสารภาพ นะครับแล้วก็ อีดำเนี่ยมันกลัวนะครับมันกลัวเพราะว่าถ้ารับสารภาพไปแล้วเนี่ย ในอนาคตเนี่ยมันต้องโดนร้องตรวจสอบเรื่องปปงเรื่องฟอกเงินอะไรเงี้ยมันกลัว นะครับมันกลัวมากๆเลยมันก็เลยกล่าวว่า ให้สู้ไปก่อนก็ยื้อเวลาไปก่อน นะครับให้สู้ไปก่อนยื้อเวลาไปก่อนอย่าเพิ่ง รับสารภาพเลยเพราะว่า รับสารภาพไม่ได้รับสารภาพแล้วมัน ต้องไปตอบปปงไงไอ้ดำมันรู้ตรงนี้รู้ชะตากรรมมันไง FC ก็ใจ feel ว่ะดำมันรู้ชะตากรรมว่าถ้าแม่งรับสารภาพเนี่ยต้องไปตอบปปงแน่ไม่ไหวว่ะอะไรประมาณนี้ดำมันก็เลยคือแบบมันกลัวแล้วผมบอกเลยว่าถ้างานนี้นะครับจบนะถ้ามันรับสารภาพนะมันเป็นผลดีนะ เดี๋ยวผมปรึกษาจระเข้ก่อนว่าเนี่ยถ้ารับสารภาพแล้วเนี่ย กุมารแค่กุมารโคงเนี่ย จะไปร้องตรวจสอบปปงต่อเนี่ย FC ครับนะ นะงานนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราอ่ะมีได้กับได้มีนะครับเราไม่มีเสียทุกคนเรามีจะได้กับได้เพราะฉะนั้น ถ้ามันรับสารภาพไวมันยิ่งดีไง เข้าใจปะ เพราะฉะนั้น แต่เนี้ยคือตอนเนี้ยมันเรารู้แหละว่ามันมีปัญหากันเรื่องเนี้ยเรื่องอะไรหลายอย่าง นะครับกูรูแม่งมันเยอะกูรูของอีดำเยอะสับสนใครดูนะพี่ สับสนนะครับเพราะฉะนั้น นะครับผมบอกเลยว่า ถ้ามันรับสารภาพ นะ พวกผมเนี่ยไปต่อปปงเลย จริงๆไปต่อปปงเลย ไม่เอาไว้แน่นอนในปีเรื่องนี้ผมไม่เอาไว้แน่นอนเพราะว่าเราต้องไปให้สุด นะเราต้องไปให้สุดแต่แปลง2แปลง3เนี่ยต้องไปให้สุด นะครับถ้าไปไม่สุดเนี่ยไม่ได้พี่ครับไม่ใช่ขาหมูขาหมูต้องไปให้สุดอยู่แล้วนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งเสียงแตกกันดิใจเย็นเกิบกลับมาก่อนดิ นะครับเกิบกลับมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งเสียงแตกนะครับนะ มึงค่อยๆคุยกันค่อยๆอะไรกันนะครับ มึงอยู่ด้วยกันมึงก็ใจเย็นอย่าเพิ่งไปผีผามนะครับนะ สู้ไปเลยเกิบมึง สู้ก็ได้สู้ผมก็รอ นะครับรับสารภาพผมก็ไปต่อนั่นเอง มีทางเลือกให้แค่นี้ มีทางเลือกให้ดำแค่นี้ นะครับมีทางเลือกให้ดำแค่นี้นะพี่ครับนะ คือมึงไม่ต้องห่วงหรอกมึงทำอะไรไว้กับ ฝั่งพอตอมึงจะได้รับบอกแล้ว มึงจะได้รับกรรมตามนั้นเลยกรรมเนี่ยมันตามสนองมึงแน่มึงจะได้รับกรรมตามนั้นกรรมเนี่ยนะ มันยุติธรรมเสมอเข้าใจปะ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกชาตินี้แหละกรรมเนี่ย มันยุติธรรมเสมอ นะฝากไว้ให้คิดด้วย นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย พวกมึงทำอะไรก็แล้วแต่นะพวกกูทันเกมพวกมึงหมดอ่ะ เข้าใจปะ นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงนะครับนะเราไปต่อปปงแน่นอน นะครับเราไปต่อปปงแน่นอน FC ไม่ต้องสนใจต้องอะไรใครจะพูดอะไรปล่อยไป
Front left.
นะครับใครพูดอะไรปล่อยไปนะครับเราไปต่อปปงแน่นอน นะครับก็ FC อดใจรอครับอดใจรอเรา ผมรู้ว่า FC หลายคนอะ
Front.
ผมรู้ FC หลายคนเนี่ยนะครับอยากให้มันโดนคดีมากมายผมก็เข้าใจ ผมก็อยากให้มันโดนผมไม่อยากให้มันรอดหรอก FC ผมอยากให้มันโดนนะครับ อยากให้มันโดนเสียบ้างนะครับนะมันจะได้ดูรสชาติว่ารสชาติอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อ รสชาติเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อ นะครับให้ดูรสชาติว่าอ๋อการที่ ไปร้องเรียนคนอื่น นะครับการที่ไปถ่ายคนอื่นในวงไฮโลอ่ะมึงทำอะไรกันไว้กับอดีตผู้ใหญ่บ้านอ่ะ มึงเตรียมตัวเถอะนะมึงไปแอบถ่ายกับวงไฮโลเวรกรรมมันมีจริง ใช่ปะเวรกรรมมันมีจริงไม่ต้องรอชาติหน้า จริงๆนะครับเวรกรรมมันมีจริงมึงไปแอบถ่ายกับวงไฮโลเนี่ย แบล็กเมย์เขาเนี่ยมึงไม่ต้องกลัว นะ มันเป็นกรรมที่เธอทำ นะ เข้าใจปะ ไม่ต้องมาสนใจนะ ฉะนั้นมึงไปแอบถ่ายเขาที่วงไฮโลหรือว่ามึงไปทำอะไรไว้ชั่วๆวีรกรรมมึงอะนะมันผุดขึ้นมาหมดอะนะมึงไปชนหมาเขาตายอีกมึงโดนมึงคืองานเนี้ยมึง เต็มคาราเบลกูบอกเลยว่าเต็มคาราเบล นะ ไปชนหมาเขาตุยอีก ไม่ต้องกลัวดำมึงไม่ต้องกลัวหรอกชีวิตมึงอ่ะมีแต่เรื่องวิบัติเข้ามาในชีวิต เชื่อกูดิหลังจากนี้มันเป็นกรรมของมึงที่มึงต้องเจอ มึงเชื่อกูดิไม่ช้าก็เร็ว วันนี้มึงอาจจะรอดแต่วันหน้ามึงก็ไม่รอด นะ วันนี้รอดวันหน้าไม่รอด เข้าใจปะเพราะฉะนั้น มึงจะมอบช้ามอบเร็ว ยังไงมันก็ไม่รอดเพราะว่า มึงทำวีรกรรมอะไรไว้กับเขาอะเขาไม่เคยลืมมันหรอก มึงจำไว้นะมึงทำวีรกรรมอะไรเขาไว้อะเขาไม่เคยลืมมึงหรอก นะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วยนะครับฝากไว้คิดพิจารณาด้วย มึงไม่ต้องกลัวนะครับนายดำ พวกกูไปตอบปปงแน่พวกมึงไม่ต้องสนใจ เอาเถอะมึงจะสู้มึงจะถอยมึงจะรับสารภาพมึงจะสู้มึงเรื่องของพวกมึง กูไม่ได้มีส่วนกูไม่ได้มาอะไรมากมายตรงนั้นหรอกนะแต่สิ่งที่กูต้องการคือ กูต้องการให้มึงเนี่ยได้รับกรรมเยอะๆเข้าใจปะ นะมึงรับสารภาพแล้วนะครับมึงรอดูเกมต่อไปของพวกกูพวกกูวางช็อตไว้หมดแล้ว นะครับกูวาง step ไว้ให้พวกมึงหมดแล้ว นะกูจะดูดิว่า ใครนั้นไหนจะมาช่วยมึง เข้าใจปะ กูจะรอดู ว่าจะมีหมาแมวตัวไหนมาช่วยมึงบ้าง อียานอยู่ต่างประเทศจะช่วยมึงไหมกูก็จะรอดู นะ กูก็จะรอดู นะครับ นั่นเอง นะ กูก็จะรอดูว่า กูก็จะรอดูว่าใครจะมาช่วยมึง แค่นั้นแหละ จริงๆผมต้องการแค่นี้ผมก็จะรอดูว่า วันที่มันโดน คดีวันที่มันโดนตรวจสอบ วันที่มัน นู่นนี่นั่นอ่ะผมจะรอดูว่าใครจะมาช่วยมัน จริงๆผมก็จะรอดูนะ จะมีหมาแมวตัวไหนมาช่วยมึงบ้าง นะกูจะดูว่าจะมีหมาแมวที่ไหน ยื่นมือเข้ามาช่วยมึง อียาอยู่ต่างประเทศช่วยมึงไหม กูอยากให้มึงรู้ว่าตอนนี้ไอ้เกิร์มันถอดใจแล้ว ใช่ปะ นะ ไอ้เกิร์มันถอดใจแล้ว ฝากให้มึงคิดด้วยทุกคนก็ถอดใจมึงหมดแล้ว นะ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องกลัวนะ มึงไม่ต้องกลัวนะดำ กูบอกตรงนี้เลยว่า กรรมที่มึงไปถ่ายข่าวในวงไฮโลเนี่ย มันย้อนกลับไปทำร้ายมึง โอเคดำนะ ฝากให้มึงคิดพิจารณาด้วย